ไตรบังสุกุลบำเพ็ญกุศลอุทิศทักษิณานุปทานแด่ดวงวิญญาณของวีรบุรุษนักรบกล้านะครับต่างนะครับจากทางคณะเจ้าภาพครอบครัวเพื่อเป็นการอุทิศทักษิณานุปทานแด่ดวงวิญญาณของภรรยานะครับนางสาวระวีวรรณครับ ครับเมื่อรับมอบเสร็จประสานรับทีหลังนะครับประสานรับทีหลังนะครับไม่เป็นไรขออนุญาตแวงแห่ครับ กับรัตนาพระคุณท่านและเมตตาช่างผ้าไตรบังสุกุลสองรูปขอกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัม
กราบขอบพระคุณครับขออนุญาตเชิญกลับเข้านั่งที่รับรองครับ
อุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติ
ครับอันดับต่อไปนะครับ กองพลพระราชทานพร้อมทั้งผ้าไตรพระราชทานเพื่อใช้ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพร่างไร้วิญญาณของวีรบุรุษนักรบกล้าสิบเอกอภิสิทธิ์ บุนนาค
Vūpasamo sukho.
กราบขอบพระคุณครับ กราบอาราธนาพระคุณท่านได้เมตตาชักผ้าไตรบังสุกุลสองรูป ขอกราบอาราธนาด้วย พร้อมทั้งผ้าไตรพระราชทาน ท่านไม่ต้องลุกขึ้นยืนรับแต่ประการใดนะครับ ขอให้นั่งด้วยอาการอันสงบครับ ครับ ขออนุญาตเชิญชุดปกติขาวได้เข้านั่งที่รับรองตามเดิมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระกรุณาในพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ ซึ่งนับเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุด
292 สำนักพระราชวัง 15 ธันวาคม 2568 กาฬสินธุ์ วันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2568 เวลา
ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแผ่เบื้องยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระครูประโชติธรรมวงศ์และพระครูโกวิทชัยคุณได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรพระราชทานตามลำดับ ขอกราบอาราธนาด้วยความ และจากนั้นคณะสงฆ์จะได้กลับเข้านั่งที่รับรองตามเดิม
Namo tassa bhagavato โลกยังไม่สิ้นหวัง แต่ยังมั่นในความดี ศรัทธาใน
ท่านพลเอกชิษณุพงศ์ รอดสิริได้มอบธงชาติ ให้กับครอบครัวผู้วายชนครับ
ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรม ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วย
เป็นฌาปนกิจของกองทัพบกและก็เงินสินไหม ทดแทนประกันชีวิตนะครับ
แก้ไข ในสิ่งผิด
ซึ่งเป็นเงินพระราชทาน หมดนะครับที่มาร่วม ในเมตตานะครับเพื่ออุทิศทักษิณานุปทานแด่ศพในวันนี้ครับ
1 2 3
ครับในลำดับต่อจากนี้ไปจะได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ได้วาง พันชัยชนะสิริผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีและได้ลงทุนและประชาชนชาวไทยและในการนี้ก็ยังมีนางนภัสสรพญาลอวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่นะครับ ขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีของท่านผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางร่วมเกียรติในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพวีรบุรุษนักรบกล้า
ไทเกอร์ ไปกับทหาร ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ ทำไมไม่อุ้มไปตรง
นี่แหละบักไทเกอร์ แม่คุมื้อนี้ จั่งใดแม่
ก็ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นมันมีหมู่หลายดีขึ้นบัดยามเมียเรือนพู้นแหมเข้าไปในห้องไปเห็นเสื้อผ้าเห็นของเพิ่นพู้นแหมจำตึง
อืม ครับ
ค่ะ
เราภูมิใจกับลูกชายบ่แม่
ก็ภูมิใจอยู่ค่ะภูมิใจเขาทำหน้าที่ของเขาที่สุดแล้ว
อืม
แต่ก็ว่ามันเร็วเกินไป มันเร็วเกินไปอีหลี
แล้ว
อืม
มีหยังจะฝาก ขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาช่วยงานบ่
ขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาช่วยงานแล้วฝากถึง ไอ้น้องน้องทหารหรือพี่ๆทหารให้ปกป้องรักษาแผ่นดินเราไว้
อืม
จ้ะก็เป็นกำลังใจให้ผู้อยู่แนวหน้าทุก เหล่าหน่วยล่ะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เห็นมื้อนี้มีทั้งพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นพระราชทานความช่วยเหลือเรามีความรู้สึกจั่งใดครับ
ก็ ดีใจภาคภูมิใจที่เพิ่น ดูแลประชาชนแบบที่ ค่ะ
อืม เห็นหมาไอ้ไทเกอร์เห็นไปหมาไทเกอร์
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
โอเค น้องน้องน้องครับไอ้ ตัวเจ้าไทเกอร์เนี่ยเขามายังไงครับ
ก็ ตอนแรกน้องอยู่บนหน้าแนวใช่ไหมคะก็จะมีน้องทหารที่อยู่บนนั้นก็เอาน้องลงมาด้านล่างก่อนมาอยู่แนวหลังก่อนนะคะแล้วก็เอาน้องพักไว้ที่นั่นพอวันที่
อา
ภรรยาของพี่หมูตี๋ไปรับน้องไปรับพี่หมูตี๋ที่โรงพยาบาลนะคะก็นำน้องกลับมาพร้อมร่างพี่หมูตี๋เลย
อืม ครับแล้ววันนี้เรามาร่วมงานแล้วรู้สึกยังไงที่
ก็รู้สึกเสียใจ
แล้ว ภูมิใจไหม
พี่ตี๋แกเป็นคนดีค่ะ
อืม
แกเก่งแกเป็นทหารที่ดีแล้วก็เก่ง ทุกคนรักค่ะพี่คนในหน่วยทุกคนรักแก ก็เสียใจค่ะที่เสียกับ
อืม
กำลังพลดีๆไปค่ะ
อา โอเค